ท่านี้ท่านี้เราจะมานอนทำกันนะคะ จะมานอนทำกันก็คือ กระดกก้นของเราขึ้นท่านี้ก็จะได้ช่วงขาพวกนี้แล้วก็หน้าท้องเช่นกันนะคะ อาจจะไม่เห็นตัวทั้งหมดนะคะ เอาให้เห็นท่าแล้วกันเนาะ นี่ค่ะกระดกก้นของเราขึ้น แล้วก็เกร็งหน้าท้องนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ อาจจะจับเวลาไว้หนึ่งนาทีอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ แล้วค่อยลง หรือว่าใครไหวเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น แล้วพอ กล้ามเนื้อคุณมันเริ่มมีมันเริ่มคุ้นเคยกับการออกกำลังกายแล้วคุณค่อย ทำเพิ่มหลายนาทีขึ้นไปนะคะ เนี่ย เก่งหน้าท้องด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> ท่านี้เราก็จะได้ช่วงนี้นะคะ โอเค